สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัชชาทารอตนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคมนะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นผลการทำนายอาจจะตรงกับบางท่านนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านเลยก็เป็นไปได้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิ่งใดที่ดีต่อใจก็ขอให้เก็บไว้นะคะ เป็นแรงใจในการดำเนินชีวิตนะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วเครียดฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ขอให้ลืมมันไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ อย่าเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ โอเคค่ะ พัชชาได้ทำการอธิษฐานจิตนะคะ เลือกไพ่นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูผลการทำนายนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ได้ The Magician นะคะ เป็นไพ่ของคนมีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณเองนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะต้องเขาเรียกว่าเข้าไป มีส่วนร่วมนะคะ ใน เรื่องของเขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับนะคะ เรื่องของ โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ หรือว่าศาสตร์อะไรที่ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ วิญญาณนะคะ จิตวิญญาณด้านนั้นนะคะ ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่ามีความสนใจในด้านนี้เป็นพิเศษนะคะ บางท่านสนใจที่จะลงเรียนโหราศาสตร์นะคะ ถามว่าตัวคุณสามารถเรียนได้ไหม สามารถเรียนได้นะคะ คุณมีเซนส์ที่แม่นยำ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ถือว่าเรานะคะ มีจิตที่สื่อถึงกันนะคะ ก็ ท่านใดที่นะคะ มีความคิดแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับนะคะ ศาสตร์ของจิตวิญญาณเป็นพิเศษนะคะ สามารถลงมือเรียนได้เลยนะคะ Ace of Wands นะคะ บางท่านนะคะ สนใจที่จะเรียนในด้านนี้ คุณสามารถเริ่มลงมือได้เลยนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะคะ หรือท่านใดที่เริ่มนะคะ เริ่มงานใหม่นะคะ งานนั้นก็จะทำให้คุณนะคะ ได้รับชื่อเสียงและประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้ามองในมุมของความรักนะคะ คนโสดนะคะ คุณมีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอนะคะ ความรักดีๆเข้ามานะคะ บางท่าน มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ บางท่านพบคนถูกใจ บางท่านนะคะ ได้มีโอกาสมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะทำความรู้จักกันนะคะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้เข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณสามารถคบได้เลยนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จะได้เจอคนดีๆนะคะ คุณจะได้เจอสูงมากนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ ในตำแหน่งความคิดของคุณนะคะ ได้ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญนะคะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุดินนะคะมีค่อนข้างสูงนะคะธาตุดินก็ได้แก่พฤษภกันย์มังกรนะคะราศี3ราศีนี้นะคะ มีพลังงานของไพ่ค่อนข้างสูงบางคนน่าจะกำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มชาว ธาตุดินนะคะหรือบางท่านอาจจะคบกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ มีฐานะการเงินที่ดีนะคะมีฐานะการงานที่มั่นคงนะคะแต่ความรักอาจจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะไม่ค่อยรวดเร็วทันใจคุณสักเท่าไหร่เนาะ ธาตุดินคุณราศีกันย์นะคะคุณก็จัดอยู่ในธาตุดินเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คุณเองก็ คิดว่าถูกใจนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณเองก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะคะ มีแนวโน้มสูงมากนะคะในเดือนนี้สำหรับชาวกันย์นะคะ แล้วก็ไพ่ในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมานะคะบางท่านอาจจะมีรักออนไลน์นะคะมีการพูดคุยกับชาวต่างชาตินะคะผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะบางท่าน plan ที่จะเดินทางไปเจอกันหรือว่าฝั่งคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขามี plan ที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เมื่อนานมาแล้วเนาะเมื่อเป็นอดีตที่ผ่านมาแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ทั้งสองคนบางท่านอาจจะยังไม่ได้เจอกันนะคะหรือว่าบางท่านเจอกันแล้วก็จากกันไปนะคะแล้วก็กำลังรอเวลาที่จะได้เดินทางเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อดีตที่ผ่านมานะคะก็ ความรักก็ยังคงนิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะสำหรับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยก็ความสัมพันธ์ก็ยังคงเขาเรียกว่า ไม่ได้มีการพัฒนาไปเท่าที่ควรนะคะต่างฝ่ายต่างนิ่งๆนะคะก็อาจจะเป็นด้วยภาวะหลายๆอย่างในตอนนี้นะคะเศรษฐกิจเอยอะไรเอยนะคะเรื่องของการทำงานก็ต้องมาก่อนเนาะแล้วก็การเดินทางก็ยังไม่สามารถเป็นไปอย่างที่ตั้งใจนะคะหรือความสัมพันธ์เองก็ตามนะคะก็ทั้งคุณและเขาก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องเครียดต้องกังวล นะคะก็เลยต่างฝ่ายต่างในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ไพ่ ในตำแหน่งของอนาคตนะคะอนาคตอันใกล้นะคะได้ The Strength นะคะ คุณนะคะ จะสังเกตว่า ไพ่ Strength กับ The Magician นะคะบนศีรษะของหญิงและชายนะคะเขามีเลข8อยู่ก็คือเป็นเครื่องหมาย Infinity นะคะเป็นเครื่องหมายของคนมีเซนส์นะคะคนมีลางสังหรณ์หรือว่าในเดือนนี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าสนอกสนใจในศาสตร์ลี้ลับเป็นพิเศษเลยนะคะบางคนลงมือเริ่มเรียนนะคะหรือว่าเริ่มที่จะเข้าไปพัวพันกับสิ่งนี้ที่คุณสนใจนะคะ ค่อนข้างพลังงานไพ่ชัดเจนเลยนะคะชาวราศีกันย์นะคะบางท่านนะคะน่าจะ มีความคิดที่จะเริ่มลงมือ ทำอะไรใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์หรือว่าศาสตร์ลี้ลับนี้นะคะแล้วก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากนะคะเพราะว่าคุณเองเป็นคนมีพรสวรรค์ในทุกๆด้านนะคะ บางท่านเรียนจบอีกด้านหนึ่งแต่ทำงานอีกด้านหนึ่งก็สามารถทำได้ดีนะคะเป็นคนที่เก่งรอบด้านนะคะแล้วก็ปัญหาของคุณนะคะ Queen of Wands ตำแหน่งปัญหา บางท่านนะคะทำงานเป็นคนชอบทำงานมากนะคะทำงานเก่งด้วยแล้วก็ชีวิตเวลาส่วนใหญ่ก็คือหมดไปกับการทำงานนะคะยังไงแล้วหาโอกาสนะคะ เขาเรียกว่าพักผ่อนนะคะหาโอกาสพักผ่อน อย่าเคร่งเครียดกับการทำงานมากเกินไปจนไม่เหลือเวลาเป็นส่วนตัวเพื่อที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ ไพ่ออกมาเตือนว่าควรจะรีแลกซ์บ้างนะคะไพ่ของการแก้ปัญหาคือเหมือนกับพอใจความเป็นอยู่ นะคะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ perfect 100% นะคะ9ถ้วยอาจจะยังไม่เติมเต็มทุกอย่างในชีวิตนะคะแต่ว่าคุณเองก็มีความสุขได้ในสิ่งที่คุณมีคุณก็ไม่ได้ขาดอะไร นะคะขาดบางคนอาจจะขาดแค่ความรักอย่างเดียวรอที่จะได้พบเจอกับคนที่ใช่นะคะ แต่ว่าไพ่อยากจะบอกว่าถึงแม้คุณจะอยู่คนเดียวนะคะคุณก็มีความสุขได้นะคะก็เติมเต็มตัวเองเติมเต็มชีวิตนะคะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะอะไรก็ตามที่ทำแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายมีความสุขนะคะก็ แบ่งเวลาไป ใช้เวลากับตรงนั้นนะคะอย่าทำงานเคร่งเครียดมากนักเนาะ ค่ะชีวิตจะได้มีความสุขจะต้อง balance ชีวิตให้สมดุลนะคะไพ่อยากจะออกมาแนะนำแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ ไพ่ในตำแหน่งของสิ่งที่อยู่ในใจนะคะความคิดที่ซ่อนไว้ คุณได้4เหรียญนะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะบางท่านอาจจะเป็นคนขี้หึงนะคะหรือว่า ในทางกลับกันก็คือดีลกับคนที่ขี้หึงคุณอยู่นะคะคนที่ขี้หึงขี้หวงคุณนะคะเขา น่าจะอยากจะเก็บคุณไว้นะคะในความสัมพันธ์นะคะตัวคุณเองก็ เป็นคนขี้หึงเช่นกันนะคะต่างฝ่ายต่างหึงหวงกันนะคะรักกันนะคะ แนวโน้มแล้วเนี่ย ไม่ได้มีเขาเรียกว่าประเด็นปัญหาอะไรเลยนะคะสำหรับ ชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ไพ่นะคะพลังงานของไพ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นไปในแนวทางที่ดีโดยเฉพาะใบสรุปนะคะได้4ไม้ เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะคะ ถ้าท่านใดที่ทะเลาะกันอยู่มีปัญหากันอยู่นะคะในเดือนพฤศจิกายน คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันได้กลับมาคืนดีกันนะคะ นะคะ happy ending เลยนะคะในเดือนนี้มีความสุขมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันนะคะหรือบางท่านนะคะ อาจจะได้พูดคุยในเรื่องของการแต่งงานการอยู่ด้วยกันนะคะ ไพ่สรุปใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นไพ่โซเมตด้วยนะคะสี่ไม้โอเคค่ะสำหรับราศีกันย์นะคะภาพรวมเป็นไปในแนวทางที่ดีคนที่มีปัญหานะคะก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะได้เคลียร์ใจกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะในส่วนของคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างสูงนะคะ นะคะแล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุราศีสิงห์ด้วยนะคะอาจจะเป็น ราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะก็ในส่วนของการเรียนรู้การศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าโหราศาสตร์ต่างๆนะคะท่านที่สนใจคุณสามารถเริ่มต้นลงมือทำเริ่มต้นลงมือเรียนได้เลยนะคะ ความสำเร็จรออยู่นะคะสี่ไม้เท้าก็เป็นไพ่ของความสำเร็จเช่นกันนะคะโอเคน่าจะครบถ้วนค่ะก็เดี๋ยวพัชชาจะเปิดไพ่นะคะสำหรับบางท่านนะคะที่เป็นประเด็นปัญหากันอยู่นะคะกับคู่รักของคุณว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณชาวราศีกันย์และคู่ของคุณนะคะมีแนวโน้มความรักความสัมพันธ์อย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ผู้ที่เป็นประเด็นปัญหา เดือนพฤศจิกายนด้วยนะคะ โอเคได้ The Star นะคะในส่วนของคุณKing of Wands นะคะราชาไม้นะคะ โอ้ King มาอีก King of Pentacles นะคะราชาเหรียญนะคะ ว้าว The Sun นะคะแล้วก็ฝั่งของเขานะคะ ฝั่งของเขานะคะฝั่ง คนที่คุณคบอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง Queen of Cups นะคะ ของคุณได้ King ฝั่งของเขาก็ได้ Queen นะคะ โอ้ Three of Swords นะคะสามดาบTwo of Wands Two of Swords นะคะสองดาบ The Devil นะคะ แล้วก็ Bridge of Relationship ของคุณทั้งคู่นะคะ ขอหนึ่งใบ Seven of Cups โอเคค่ะ ก็ สำหรับคู่รักที่เป็นประเด็นนะคะของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ฝั่งของคุณได้ The Star King of Wands King of Pentacles แล้วก็ The Sun นะคะ ฝั่งของคุณเองนะคะ ไม่มีไพ่ของความเครียดนะคะ มีแต่ไพ่ของความหวังและความประสบความสำเร็จด้วยนะคะ The Star เป็นไพ่ของความหวังความฝันนะคะ แล้วก็ฝันนั้นหวังความหวังนั้นจะเป็นความจริงนะคะ เพราะมี The Sun บางคนเนี่ยนะคะ สาวราศีกันย์หรือหนุ่มราศีกันย์นะคะ คิดว่าคุณนะคะ น่าจะ มี เขาเรียกว่า มีหนุ่มๆนะคะ หรือว่ามีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้าง เนื้อหอมเลยนะคะ คุณเองเป็นคนค่อนข้างเนื้อหอมเลยนะคะ มีคนที่เข้ามาบางท่านนะคะ เข้ามามากกว่า1คนด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีทางเลือกนะคะ มี choice ด้วยนะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะสามารถนะคะ สามารถเลือก <chuckles> คนที่คุณถูกใจได้นะคะ แล้วก็เป็นการเลือกที่ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับคนที่เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ คุณใช้เซนส์ของคุณได้เลยนะคะ ว่าคุณจะ จัดการยังไงกับปัญหานี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ หรือสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ในการ เป็นทางเลือกของชีวิตของคุณนะคะ โอเค แล้วก็ในฝั่งของ คู่กรณีของคุณ เขาได้ Queen of Cups นะคะ 3 ดาบนะคะ 2 ดาบ แล้วก็ Devil ด้วย นะคะ คิดว่า <chuckles> ฝั่งของเขาเองเนี่ย น่าจะโดนคุณเทไหมนะคะ เพราะว่ามีทั้ง 3 ดาบและ 2 ดาบ คือเขาค่อนข้างเครียดนะคะ เขาค่อนข้างเสียใจ นะคะ Queen of Cups คุณเป็น ราชินีในใจของเขาอยู่นะคะ เขายังมีความรักให้คุณอยู่เสมอเลย คุณอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่ว่าจะในเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนเนี่ย เขาตัดสินใจไม่ถูกเลยนะคะ 2 ดาบ เขาไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับคุณเลยนะคะ แล้วเขาก็เสียใจด้วย อันนี้นะคะ พลังงานไพ่เนี่ยมองว่าคุณน่ะ น่าจะเป็นฝ่าย ถ้าบางท่านนะคะที่เลิกรากัน น่าจะเป็นฝ่ายคุณน่ะค่ะที่บอกเลิกเขาใช่ไหมคะ หรือถ้าเขาเป็นฝ่ายบอกเลิกคุณเนี่ย เขาก็เสียใจมากเลยนะคะ เราไม่รู้จะเอายังไงกับ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ บางท่านเจอกับรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ หรือว่าการคบคนที่ เรียกว่าตกอยู่ในสถานะของตัวเลือกนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ฝั่งของเขาเองนะคะ เขารักคุณแล้วก็หลงใหลคุณนะคะ The Devil เขาก็ยังคง เขาเรียกว่าหลงใหลคุณอยู่นะคะ คือถูกใจอะค่ะ คุณเป็นคนที่เขาถูกใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ภาพลักษณ์ภายนอกก็ตามนะคะ หรือว่าในจิตใจของคุณเองก็ตาม คือเขาถูกใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเลิกกับคุณเลย กำลังลังเลอยู่ว่าจะทำยังไงที่จะคืนดีกับคุณได้นะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่ perfect ในสายตาเขาเป็นคนที่ ดูแลตัวเองดี มีพร้อมทุกอย่างนะคะ นะคะ Seven of Cups นะคะ บางท่านเจอกับเหตุการณ์รักซ้อนนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่มี choice นะคะ มีทางเลือก มีคนเข้ามาในชีวิตมากกว่า1คนนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น แนวโน้มในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตัวของคุณเองก็สามารถอยู่ได้ อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณเลือกนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จสมหวัง สมความปรารถนา แต่ในฝั่งของเขาค่อนข้าง <laughs> เสียใจนะคะ ค่อนข้างที่จะยังรักคุณอยู่ แล้วก็กำลังคิดหาทางที่จะทำยังไงนะคะ ถึงจะได้กลับมา อยู่ในชีวิตของคุณเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนั้น ก็ยังไงแล้วในฝั่งของคุณไม่น่าห่วง ไม่น่ากังวลนะคะ เพราะว่าไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็สิ่งดีๆนะคะ ขออวยพรทุกท่านเลยว่าให้คุณได้เจอสิ่งดีๆอย่างที่ไพ่บอกนะคะ สิ่งไหนไม่ดีนะคะ ขอให้ทิ้งไป ลืมไป ลบไปนะคะ อย่าเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ รับไปแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆค่ะ โอเคค่ะ ยังไงถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พัชชาด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ดวงความรักเดือนธันวาคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ